โอ้ยดูซิอาจจะเป็นแมตช์โกงตายนะตอนนี้น่าจะแตกคืนนะเปล่าหน้านี้ครับกำไรนะกำไรมาแล้วครับจบครับสูตรผมจบเลยนะฮะการไล่ที่ถูกต้องฮะสูตรเข้าแก๊ปเลยนะตอนนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เฮียเข้มสายปั่นนะวันนี้เฮียเข้มอยู่กับสล็อตของค่าย PG นะและเกมยอดนิยมฮะ Treasures of Aztec นะฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้กันนะฮะ ทุนเรามีทั้งหมด500,000นะฮะ564,000นะฮะ เราจะลองไล่ที่ bet 30 บาทคือ bet ต่ำของผมนะ564,000นะฮะยังไงก็ลองดูก่อน564,000เว้ย อันนี้ผมเอา bet ต่ำล่อนะอันนี้เขาเรียกว่า bet ต่ำแล้วนะว่าผมทุนเป็นแสนนะผมจะเล่น bet สูงนะวันนี้ เป็นการไล่ bet นะฮะแต่ใช้ bet ต่ำนะไปหา bet สูงนะตอนนี้ต้องให้มันกินกันให้มันกินเราที่ bet 30นะฮะ ผู้มีภาระทางการเงินไม่ควรทำตามนะ <laughs> นี่คือ bet ต่ำแล้วนะฮะสำหรับผมนะวันนี้นะฮะทุนหนักนะฮะไม่ต้องห่วงรู้เรื่องฮะ1,080 บาท ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคุณโดนแน่ตอนนี้เห็นไหมฮะตามแผนตามแผน ตามแผนตอนนี้โดนนะฮะตอนนี้โดนตาที่1ฮะนับไปด้วยนะ bet 40ครับ 2,000 ครับไล่นะผมไล่นะฮะ ผมน่าจะถูกกินประมาณทัก2ตานะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะเดี๋ยวลองดูนะ ให้มันกินสัก2ตาประมาณนี้เลย ลองดูลองดู โอ้ย384เว้ย 600ฮะเป็นไงโดน2ตาอย่างที่คิดปะ เป๊ะนะ2ตาตาที่3นะให้มัน3ตาครับผมให้มัน3ตาตาที่4เป็น bet สูงสุดของเกมนะฮะ ลองดูนะว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมฮะ ไม่รู้ว่าสูตรนี้จะอยู่หรือจะปิวนะ วัดใจวัดใจ จัดไป600ไม่ได้ไว้350เว้ย ตามแผนเลยนะอันนี้ที่ทำอยู่เนี่ยที่เล่นอยู่เล่นผมตั้งใจเล่นอย่างนี้เลยฮะ โอเค3ตาติดนะที่โดนนะทีนี้เราจะเรียกว่าเป็นการเอาคืนใน bet ที่สูงสุดนะเขาซื้อสูงสุดที่ bet 200นะฮะ ลงทุน10,000นะ เราจะเล่นไม่เกิน2ตานะที่ bet สูงสุดเล่นไม่เกิน2ตาครับ สูงสุดเล่นไม่เกิน2ตาเดี๋ยวรู้เรื่อง แต่จะรู้เรื่องจริงนะ <laughs> โอ้แม่งโคตรนิ่งเลยฮะแม่เจ้า โอ้โห bet สูงสุดผมนะโอ้โหทำได้เจ็บแสบมา 5,000 คุ้มไหมคุ้มไหมโอ้โหมาอันเดียวเลยนะก้อนเดียวนี่ 5,160 เข้ามาก้อนเดียวเลยนะอีก2หมุนนะ อย่างน้อยมันก็เป็นเหมือนรางวัลปลอบใจใช่ไหมไม่ให้ได้0 บาทอย่างนี้ใช่ไหม โอ้แย่จัง ครึ่งทางครึ่งทาง ได้คืนไหมเนี่ยโอ้ยอย่าให้เสียเยอะเถอะลูกพี่โอ้โห 7,000 นะ 7,040 นะครับผม ลงทุน10,000ได้มา 7,000 ก็ขาดทุนแค่ 3,000 คุณซื้อต่อได้เลยนะคุณไม่ต้องกลัว จากนั้นตาที่2นี่เริ่มมาแล้วนะเริ่มเห็นเขาลาง เขาลางๆ นะ ขอสวยๆสิเออนี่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 ใช่ใช่ ใช่อีกไหมไม่ใช่ต่อนะโห 4,480 โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะดูดีไหมฮะเริ่มมาแล้วคานคอมโบเริ่มปรากฏนะฮะ เคเข้า มงกุฎเขียวโอ้โหมงกุฎเขียวไม่เข้าที่ฝั่งซ้ายนะ เดี๋ยวรู้เรื่องนะก็หวาดเสียวกันหน่อยนะ scatter scatter ขาดอีกหนึ่งนะต้องการ scatter อีกหนึ่งนะโอ้โหไม่เข้าว่ะ โอ้โหจะได้แบบฟรีสปินซ้ำซ้อนหน่อย โอ้โห ตายห่า 6,400 โอเคตอนนี้บวกครับ 6,400 ครับเข้ามาทีเดียวอย่างนี้นะแต่บวกมา 2,000 นะแต่ยังไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไป12,060 12,060นะฮะ เอาไงดีวะ มันรู้ดิกำลังคิดผมขอชั่งใจแป๊บหนึ่งนะผมควรทำไงผมจะเล่นต่อไหม ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่ 3,000 นะฮะ ขาดทุนอยู่ 3,000 อ่ะซ้ำตาสุดท้ายแต่ตานี้แตกขึ้นมาประมาณนี้นะแต่ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันฮะ ย้ำย้ำย้ำขาดทุนอยู่ 3,000 หรือจะขาดทุนเป็นหมื่นนะเดี๋ยวลองดูนะที่ตานี้ขอเป็นตาสุดท้ายนะ ว่าสิ่งที่คำนวณไว้มันใช่หรือเปล่านะฮะเหมือนจะไม่ใช่ในถ้ามาแล้วหายอย่างนี้นี่มันคือความเศร้าโดยแท้จริงนะมา สิ combo ให้ด้วยเถอะ โอ้โหคุณพี่ไม่ combo เลยอะ หงอยนะเนี่ยหงอยนะเนี่ยมา อย่าปล่อยให้หงอยวายโอ้โหไม่ได้ครับ เหมือนจะดีนะบางทีมันแตกปั้งแต่มันไม่มี combo เข้ามาเลยฮะ set combo ไม่เข้านะฮะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ 4,080 จากขาดทุนมาหน้านี้ว่าไงไม่เท่าไหร่ฮะไม่ combo อีกแล้ว โอ้โหหน้านี้มาที่ 5,840 ครับ ดูอีกทีดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยขออีกทีขออีกทีอย่าขาดทุนอย่าขาดทุน อุ้ยมาเลยครับ ฟรีสปิน ฟรีสปินต้องมาแล้วนะ ฟรีสปิน ฟรีสปิน ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขอ scatter อีกหนึ่งครับผม scatter แค่ตัวเดียวโอ้ยมาแล้วครับเรียบร้อยผมได้ ฟรีสปิน นะ โอ้โหดูซิอาจจะเป็นแมตช์โกงตายนะ โอเคมาอีก10หมุนนะครับโอ้โหฟรีๆฮะเอาโอเคฮะ ตานี้น่าจะแตกคืนนะเปล่า ลุ้นนะใน10หมุนเข้าให้ผมหน่อยเถอะโอ้โหแม่ง10หมุนหรือมันจะนิ่งมากเกินไปหรือเปล่าฮะ แจก ฟรีสปิน แต่ไม่แจกเงิน 1,200 10โอ้โหไม่ต่อไม่ต่อ ตานี้บวกนะฮะปรากฏว่า ฟรีสปิน โอ้โหไม่ได้ หน้านี้ครับกำไรนะกำไรมาแล้วครับกำไรมาแล้วครับ 10,000 ได้ 14,000 โอเค ต้อง combo สวยๆโอ้ไม่ combo ซะงั้นนะผม 4,280 ครับผมโอ้เยี่ยมยอดมากครับผม ถือว่าดีเลยฮะ เข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้หน้านี้ 28,000 ครับผมหน้านี้ 28,000 นะโอ้โห จบครับสูตรผมจบเลยนะฮะไล่มาถูกต้องนะวิธีการไล่นะ เป็นการไล่ที่ถูกต้องนะฮะเข้าแก๊ปเลยนะตอนนี้ โอ้โหปังๆจังๆเลยจ้า 44,200 ครับผม จัดวัดเด็ดนะฮะยังไงเฮียเข้มต้องฝากไว้ด้วยนะฮะใครมาใหม่อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้ ไว้ด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเรานะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับโบนัสต่างๆได้ฮะและโปรโมชั่นดีๆที่อยู่ข้างใต้ลิงก์ได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แดนตามใจ